izeto Channel
พี่สวัสดีเยอะมาจากกราบสวัสดีครับผมมาเจอกับ izeto Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาชิมอาหารอีสานเอาใจชาวอีสานกันบ้างกับร้านนี้เลยครับผมส้มตำรสเด็ดสูตรอุดร อยู่แถวหน้าเทคนิคจันทบุรีแค่นั้นเองนะครับ มีอะไรไปดู
กลัวมันเก็บไหมนะเครื่องจะ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับเจ้าของสูตรต้นตำรับสูตรตำอุดรกันแล้วนะครับ อยู่ที่เทคนิคจันทบุรีนะครับ วันนี้พบกับป้าน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมขอถามหน่อยสูตรของป้าน้อยเนี่ยอะไรที่ว่าเด็ดครับผม
หมูตกครกเลยค่ะ
หมูตกครกอันนี้นี่เองนะครับแล้วก็จะเป็นไก่ย่างตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสูตรเด็ดทางร้านค่ะ
โอ้โหน่ากิน แล้วก็จะมีตำข้าวโพด กุ้งสด
กุ้งสดใช่ค่ะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บค่ะ
นะฮะ signature จริงๆแล้วมันอยู่ที่น้ำปลาร้าถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำปลาร้าของป้าน้อยเนี่ยดียังไงไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยฮะ
คือเราจะทำเองค่ะ สูตรของต้นตำรับของพ่อแม่ถ่ายทอดมาเลยค่ะ ตรงนี้คือสูตรเด็ดมากค่ะ
พูดง่ายๆเป็นสูตรลับเฉพาะของต้นตระกูลป้าน้อยนั่นเองนะครับและที่สำคัญตอนนี้ป้าน้อยกำลังสืบทอดให้กับเจ้าของร้านท่านใหม่นะฮะใช่อันนี้ฝีมือเชฟคนใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะ
เจ้าของร้านคนใหม่นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับก็ ขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้ำตาลหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านคนใหม่เนาะสำหรับพี่น้ำตาลถ้าเป็นคนคุ้นเคยผมเองนะเคยทำงานร่วมกันมาก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ปัจจุบันมาเป็นเจ้าของร้านแล้ว
ร้านส้มตำเฉยเลยค่ะ
ใช่ กิมมิคหลักๆของเลยอันเนี้ยรสชาติประมาณไหนใครชอบประมาณไหน
สำหรับคนชอบรสชาติกลางๆนะ แล้วก็มันหอมสมุนไพรนะคะปลาร้าปลาร้าก็เป็นสูตรพิเศษ
อ๋อมีกลิ่น อ๋อ
ต้นตำรับของพี่น้อยเขาแหละไอเรียกผิดอ่ะไอต้องเรียกพี่น้อย
นี่พี่น้อยทำไม
เรียกป้าไม่ได้
อ๋อจริงเนี่ย
เขายังสาวอยู่
ยังสาวอยู่ใช่โอเคเดี๋ยวตัดใหม่เป็นเขียนว่าพี่น้อยนะ
ป้าน้อยไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นพี่น้อยนะคะไข่ตะขาบให้น้ำตาลหมดแล้ว
น่ากินมาก
นะคะอันนี้หมูตกครกเป็นเมนูใหม่เป็นเมนูแนะนำนะคะภูมิใจนำเสนอมากๆเลย
ใช่
หมูก็หมักสูตรพิเศษปลาร้าก็เป็นปลาร้าสูตรพิเศษ
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวไก่อบเนี่ย อันนี้อบแล้วย่างแล้วมาอบทีหลัง
ย่างก่อนแล้วค่อยอบ
อบทีหลัง
มันจะดูแห้งหนังกรอบไปเลยทีเดียว
ใช่ แต่ว่าตัวข้างในเนื้อมันก็ยังฉ่ำอยู่ใช่ใช่
ยังจุยซี่อยู่
แล้วก็ตำข้าวโพด
ใช่ข้าวโพดกุ้งสดอันนี้กุ้งสดจริงนะครับเพราะเรามาเช้าเลยแล้วกุ้ง
ใช่
สดแน่นอน
คือกุ้งเนี่ยไปซื้อตลาดเช้าทุกวันนะคะ
ไม่มีค้าง
ไม่ได้เอาแมคโครมาไม่ได้เอาตามห้างตามอะไรมา
ใช่มาแกะเอง
ใช่
อันนี้ทำตั้งแต่กี่โมงตี 4เห็นบอก
ประมาณนั้นค่ะ
เห็นไหมครับแม่ค้าเขาทุ่มเทนะครับอาหารสดเดี๋ยวรสชาติยังไงผมจะชิมให้ดูไปดูกันไป บอกตรงๆครับหอมสมุนไพรมากน้ำจิ้มเด็ดมากเลยกลิ่นจิ้มแจ่วนี่คือดีอันนี้ผมสารภาพหน้ากล้องเลยปกติผมไม่ทานปลาร๊านะแต่วันนี้ ผมจะกิน ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องมีแขกรับเชิญนะครับเพราะว่าผมไม่ทานกุ้งแพ้อาหารทะเลต้มแซ่บนะครับ โอ้โห ว้าว โอ้โหสดชื่นเลยครับไข่หน่อยๆเป็นสูตรแบบนี้เด็ดฮะบอกเลยว่าเจ๋งขออนุญาต ทานนี่สักหน่อยเดี๋ยวบอกไม่ทานนะฮะ สดชื่นบอกเลยว่าสดชื่นครับอันนี้ ทีเด็ดคือไก่จริงๆครับ ย่างก่อนแล้วอบหนังหอมมาก ผมไม่รู้นะว่า texture ของทางด้านตำกุ้งสดเป็นยังไงแต่มีคนนึงอ่ะเชี่ยวชาญเรื่องตำกุ้งสดมากเชิญครับ มนุษย์เมีย นี่จ้ะมนุษย์เมีย ลองชิมดู
อยากรู้จริงๆว่าที่เขาบอกว่าเด็ดๆเนี่ยมันเป็นยังไง
เด็ดจริงๆกินปลาร้าเขาไม่ได้เหม็นคาวถึงขนาดแบบทานไม่ได้
อืม อืม อืม
ข้าวเหนียวหน่อยไหม
เดี๋ยว เอาเคี้ยวก่อน
ขอเคี้ยวก่อนด้วย
อืม
<laughs>
เฮ้ยมันหอมหมูมันแบบนุ่มมากมันหอมซอสด้วยแล้วปลาร้ามันไม่เหม็นจริง
ใช่ปลาร้าเขาผมเป็นคนกล้าการันตีให้เพราะผมเป็นคนไม่ทานปลาร้าเลยนะครับจริงๆผมไม่ทานปลาร้าเลยแต่ผมทานได้เนี่ยหมายความว่าร้านนี้สะอาดและไม่มีกลิ่นคาวจนเกินไปจริงๆก็คือยังมีกลิ่นของปลาร้านั่นแหละอันนี้หอมอร่อยเลยแล้วบวกกับหมูนะครับบวกกับหมูของเขาเนี่ย หมูของเขานุ่มมากนิ่มมาก
ๆอืม
นะฮะอันนี้ต้องกล้าพูดเลยว่าแจ่มเฟี้ยวต่อด้วยอันนี้เลยตำกุ้งสดอยากรู้ว่าสดจริงไหมต้องถามภรรยาผม
นี่แหละ อืมครับ อืม
ตาเหลือกกันเลยทีเดียว
อืม ทำสะอาดมากกุ้งคือหวาน
กุ้งหวานนี่คือกุ้งสดแน่นอนนะครับที่สำคัญเราวัตถุดิบเราไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่สดนะเพราะว่าบ้านเรานะจันทบุรีมีแหล่งทะเลนะครับกุ้งเราสดแน่นอนนะฮะ เป็นยังไงบ้างมนุษย์เมีย
เด้ง
เด้ง
หวานสะอาดมากคือแบบ
แล้วลองกินพร้อมกับข้าวโพดสิ
<laughs> ขอ add on เพิ่มใส่ปากเลยแล้วกัน
ให้ add on หน่อย
อืม
คือแบบ
อืม
ข้าวโพดเขาฉ่ำมากเลยนะความรู้สึกคือข้าวโพดเขาไม่ได้แบบข้าวโพดค้างหรืออะไรเลยอันนี้คือข้าวโพดสดใหม่เพิ่งต้มเสร็จแล้วก็ เอามาทำเลย
แล้วคำใหญ่มากไม่ได้พูดเลยแล้วก็ ดี โหสงสัยต้องมาซ้ำแล้ว
บอกเลยนะร้านนี้เด็ดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร๊าที่เป็น signature หรือว่าไก่ย่าง นะฮะ มาชิมกัน ขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้เลยนี่อันนี้ของดีจริง กินดูนะ
อืม
มา
อืม
เหมือนหิวนะฮะเมียผมนะ
รอมานานละ
ยังไงก็ฝากร้านอร่อยๆในเมืองจันทร์กันไว้เท่านี้นะฮะแล้วมาดูกันว่าร้านหน้าจะชิมอะไรหรือผมจะไปเล่นเกมกับร้านไหนนะฮะก็มาดูกันนะฮะกับ izeto Channel อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับกับ izeto Channel ขอกินเพิ่มหน่อยครับ อ๋อกลับมาก่อนลืมบอกไปฮะ ร้านเนี้ยเขาเปิด9 โมง แล้วก็ปิดบ่าย 3นะครับมาช้าหมดนะครับผมบอกเลยว่าของมีจำนวนจำกัดโดยเฉพาะไก่นะฮะเด็ดอร่อยมีแก๊ปด้วยไป